สวัสดีครับ ผู้เข้าฝึกอบรมคอร์สออนไลน์ทุกท่าน หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ หัวใจของการเจรจาต่อรอง หัวใจของการต่อรองเนี่ย มันมีแค่คำสั้นๆอยู่คำเดียวนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือว่า what I offer you balance what you offer me ทวนอีกครั้งนะครับ ก็คือ what คือ what I offer you balance what you offer me หมายความว่าสิ่งที่ผมเสนอให้กับคุณเนี่ย มันสมดุลกับสิ่งที่คุณเสนอให้กับเรา ก็ภาษาบ้านๆ ภาษาไทยเราก็เรียกว่ายื่นหมูยื่นแมว หมูไปไก่มา ทีนี้การเจรจาต่อรองเนี่ย นักขายส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจอยู่แล้ว แต่อาจจะมีนักขายที่อาจจะไม่เข้าใจจริงๆ ก็คือมองว่าการเจรจาต่อรองคืออะไรที่ต้องได้แบบ ห้าสิบห้าสิบ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ การเจรจาต่อรองเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่คุณได้ไปกับสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันสมดุลกัน สมดุลไม่ได้แปลว่าหารสอง อย่างเช่น ทั้งสองฝั่งมีสิ่งที่ต่างต่างต่างทางต้องการ เมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ย หมายความว่าบางทีลูกค้าอาจจะได้ หกสิบ เราได้แค่ สี่สิบ แต่ หกสิบ ที่ลูกค้าได้ไปกับ สี่สิบ ที่เราได้มาเนี่ย มูลค่ามันสมดุลกัน นั่นหมายความว่าการเจรจาต่อรองเนี่ยประสบความสำเร็จ การเจรจาต่อรองไม่ใช่การแข่งขันนะครับ การต่อรองไม่ใช่การเอาชนะกัน การต่อรองคือการหาทางออกที่ให้ทั้งสองฝ่ายได้สิ่งที่ตัวเองต้องการภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมและทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ไปด้วยกันได้ ผมทวนอีกทีนะ การเจรจาต่อรองที่ดีก็ที่ดีก็คือการที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ และยังสามารถเดินไปด้วยกันได้ โดยที่ทั้งสองฝ่ายได้รับผลประโยชน์เหมาะสมตามที่ตัวเองต้องการ นั่นคือสิ่งที่เป็นหัวใจของการเจรจาต่อรอง ก็อย่างที่บอกนะครับ what I offer you balance what you offer offer me ทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าการเจรจาต่อรองอันนั้นของเราเนี่ย มันดี มันเสมอตัวโอเค หรือว่ามันแย่กว่าที่เราคิด ก็กลับไปสู่หัวข้อก่อนหน้านี้ที่เคยอธิบายแล้วว่า การเจรจาต่อรองคุณต้องวางแผน นักขายที่ดีต้องวางแผน ก็อย่างไปไปแล้วว่า สิบ ข้อที่คุณมีในการเจรจาต่อรองอ่ะ กลุ่มที่หนึ่งคือข้อไหนบ้างที่คุณยอมไม่ได้ กลุ่มที่สองคือข้อไหนบ้างที่คุณได้ก็ดี เสียก็ไม่เป็นไร หรืออันที่สามคือที่คุณให้ได้เลย ไม่มีคำว่าเสียหายหรือรับได้กับสิ่งที่ให้ไป ภายใต้การวางแผนหรือการกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วว่าบัตเจตหรือสิ่งต่างๆที่เรายอมเนี่ยยอมได้ นั่นคือตุ๊กตาที่คุณจะใช้ในการวัดว่าการเจรจาต่อรองของคุณน่ะสมดุลสมบูรณ์แบบและได้ผลตามที่ควรจะเป็นหรือไม่ นั่นคือตุ๊กตาที่เราเคยสอนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องเอามาใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปพบลูกค้าหรือเจรจาต่อรอง ไม่ว่าเราจะขายของมาก มูลค่าสูง หรือขายของที่มูลค่าน้อย หลักการเหมือนกันครับ หลักการตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกับมูลค่าของสัญญา หรือธุรกิจที่เราคุยกับลูกค้า หรือสินค้าที่เราจะขายกับลูกค้า เพราะมันคือหลักการ มูลค่าก็คือมูลค่า ดังนั้นอย่าเอามูลค่ามาปนกับหลักการ เพราะจะทำให้เราสับสนได้ว่า ถ้าเราไปเจรจาต่อรองธุรกิจที่มีมูลค่าสูง แล้วเราเอามูลค่าเป็นตัวนำเนี่ย เราอาจจะเพี้ยนหรือหลงทางได้นะครับ ขอให้ยึดหลักการเข้าไว้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราคุยกันนะมูลค่ามันต่างกันเท่านั้นเอง ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่า หัวใจของการต่อรองคือ what I offer you balance what you offer me สิ่งที่คุณเสนอให้กับเราสมดุลกับสิ่งที่เราเสนอให้กับคุณ หรือสิ่งที่คุณได้ไปเนี่ยสมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณให้เรากลับมา แต่ต่อรองไม่ใช่การแข่งขัน การเจรจาต่อรองไม่ใช่การเอาชนะกัน การเจรจาต่อรองคือการที่ทั้งสองฝ่ายได้สิ่งที่แต่ละฝ่ายอยากจะได้ และยังเดินต่อไปด้วยกันได้ ด้วยความสุข มีความสมดุล มีความเหมาะสม นั่นคือหัวใจของการต่อรองนะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามได้ทางเว็บไซต์ ไลน์ อีเมล หรือโทรศัพท์ที่อยู่ในคอร์สออนไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในหัวข้อต่อไปครับ